ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับปัญหาอย่างหนึ่งที่ฝ่ายความมั่นคงพยายามที่จะป้องกันก็คือการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นปัญหาด้านความมั่นคงแล้วอาจจะนำเชื้อโควิด -19 เข้ามาสร้างปัญหาด้านสาธารณสุขในประเทศนะครับล่าสุดที่จังหวัดตากครับทหารตำรวจฝ่ายปกครองเขาก็บูรณาการร่วมกันนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปรากฏว่าไปพบขบวนการลักลอบขนถ่ายรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ นี่คือบรรยากาศที่บ้านทหารผ่านศึกหมู่ที่ 4 นะครับที่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากครับหน่วยทหารร้อยร411 ชกร4นะครับฐานปฏิบัติการบ้านวาเล่ที่อำเภอพบพระปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจติดตามนะครับบริเวณช่องทางธรรมชาติน้ำดั้นนะครับเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยไป เน้นการป้องกันการลักลอบข้ามแดนการลักลอบขนยาเสพติดแล้วก็สิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับตามช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ชายแดนอำเภอพบพระครับก็ไปพบนะฮะผู้กระทำความผิดนำรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ครับเตรียมที่จะข้ามประเทศตามช่องทางธรรมชาตินะฮะจึงมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างทหารเจ้าหน้าที่ศุลกากรแม่สอดเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.พบพระแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับเข้าไปจับกุมผู้กระทำความผิดจับได้ 13 คนด้วยกันนะฮะเป็นชาย 11 คนแล้วก็หญิง 2 คนแบ่งเป็นคนไทยเนี่ย6 คนด้วยกันแล้วก็เป็นชาวเมียนมาอีก 7 คนก็นำตัวผู้กระทำความผิดพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแหละครับ
เรามาดูกันค่ะว่าของกลางมีอะไรกันบ้างนะคะของกลางที่ยึดได้ค่ะเป็นรถยนต์นะคะจำนวน2คันค่ะยี่ห้อ Toyota Vigo 2 ประตูสีดำนะคะและก็อีก1คันค่ะรถกระบะยี่ห้อ Toyota Vigo 4 ประตูสีดำเช่นกันนะคะและยังมีรถจักรยานยนต์อีก8คันเป็นรถจักรยานยี่ห้อ Honda PCX ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน2คันนะคะแล้วก็เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave นะคะสีเทาสีแดงสีขาวแล้วก็รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Click สีขาว1คันแล้วก็รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave นะคะ110สีดำอีก2คันค่ะ
นะฮะก็เป็นการลาดตระเวนนะฮะป้องกันด้านความมั่นคงบริเวณชายแดนนะฮะซึ่งที่จังหวัดตากเองเนี่ยมีพื้นที่พรมแดนติดกับประเทศเมียนมาเนี่ยถึง500กว่ากิโลเมตรนะฮะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นแล้วบางพื้นที่ที่อาจจะเป็นช่องทางธรรมชาติอย่างภูเขานะฮะเป็นแม่น้ำอะไรแบบนี้นะฮะอาจจะลอดหูลอดตานะฮะแต่เขาก็พยายามที่จะใช้ยุทโธปกรณ์ต่างๆอย่างล่าสุดนี้มีโดรนนะฮะไปบินบริเวณที่การเดินเท้าอาจจะเข้าถึงยากนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นการป้องกันนะคะไม่ให้บุคคลฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยข้ามเข้ามาในประเทศไทยเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ข้ามมาตัวเปล่านอกจากสิ่งผิดกฎหมายแล้วนะคะยังมีเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ต่างๆเข้ามาเป็นของแถมอีกด้วยนะคะช่วงนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลกันด้วยนะคะ